สวัสดีครับ อ่ะ โอ้ งัวหิวน้ำครับมื้อนี้ หิวน้ำแฮง <laughs> เวลามากินน้ำจักหน่อยครับ บ่อยู่แล้วบาดนี้ เอ้า ไปแน่แล้วบาดนี้ อ่ะ ไผหิว อยู่ไป เพิ่นบ่ค่อยมักบ่อนนี้ มีกลิ่นควายนะครับนะ เพิ่นก็บ่ค่อยมาลงปานใด แต่ว่ามันลงง่ายนะครับนะ มันเหมาะอยู่ แต่ว่างัวบ่นิยมครับนะ เพิ่นอาจจะมีกลิ่นควายนำคือใดเนาะ เพิ่นน้อยๆ เพิ่นลงเพิ่น พอเพียง กินแล้ว บ่อยู่บ่เซาละติบัด ไอ้ หิวน้ำแฮง ไป แล้วไป นี่ ลงกินง่ายๆ เด้อครับ นี่ยืนกินได้เลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเหม็นควายจั่งใด เพิ่นบ่ค่อยกินนะ ก็มากินอยู่ แต่ว่าแบบใดล่ะ เพิ่นบ่มักน้ำตัวนี้เนาะ ควายลงได้ครับเนาะ แต่ว่าพูดถึงน้ำนี่กินง่ายครับนี่ เห็นบ่ ก็ใสดีคือกันนะครับเนาะ อาจจะมีกลิ่นควายครับ มาไกล หิวน้ำมาบักอย่างไกล บ่ได้ถ่าย <laughs> ฟ้าว ฟ้าวนำงัว ย้านงัวบ่ได้กินน้ำคือกัน ก็ฟ้าวเนาะ ฟ้าวไล่เพิ่นมา ก็เลย นี่ครับ นี่ มันกินน้ำนี่ดีๆ นะครับเนาะ นี่ สะดวก มีแฮงให้เพิ่นเซาเมื่อยก่อนครับนะ เซาเมื่อยก่อนจั่งสิเลาะกลับ หิวน้ำแฮงซั่นเด้ แต่ละตัว โอ้ มีโทรศัพท์พร้อมแล้วซุมื้อนี่ <laughs> เออ
ให้งัวปล่อยแล้วลูกก็ติ
งัวผู้ใด
งัวปล่อยยอด
ออกลูกติ แต่งัวมันอยู่ทางโน้นผู้ใด หน้าน่ะโศก
ปลาก้อม ปลาก้อมออกหั่น
โอ้ สิแม่นแท้ไอ้บุญนี่บ่เห็นซ้ำ ข้าแต่ไปเที่ยงเย็น
เด้อ
<coughs> ไป <coughs> เอา ไป พออยู่ไปบัด น้ำบ่ได้กินแล้ว หิวน้ำมาแล่นกันอยู่ ลงมาบักอย่างเร็ว บ่ได้ขึ้นไปฮอดน้ำนะ หนองน้ำใหญ่ครับ ขึ้นไปบ่ฮอด มื้อนี้ขึ้นไปบ่สูง บ้านก็บ่ได้กินน้ำกัน บ้านก็บ่เป็นตาอยู่ บ่ได้กินน้ำก็บ่เป็นตาอยู่ โอ้ ไป ไป ค่อยกลับบ้านนี่ พออยู่ไป หิวหญ้า หิวน้ำมากกว่าหิวหญ้าเด้ กินน้ำแล้วจั่งสิพออยู่พอเซาบัด หิวน้ำแฮงแต่ละตัวเนาะ เอาเบิ่งกันใกล้ๆแล้วกัน ว่าท่อฝัน พุ้น ท่อฝันว่าท้องครับเป็นสัตว์ เป็นประจำเดือนนะครับเนาะ แต่ว่าผ่านไปแล้วล่ะ ก็รอเบิ่งรอบใหม่ มันจะติดบ่นะครับ ย่างมาหาน้ำแถวนั้นเขาสูบบ่อหมดครับนะ เขาสูบเขาสาขึ้นมา แต่ว่ามันแห้งครับเนาะ หลายมื้อแล้วมันแห้ง เพิ่นจำได้ เพิ่น แม่อึ่งเผาย่างนำหมู่มาเลยเนาะ เพิ่นสิมากินมันแห้งดีล่ะครับ บ่ได้กินบาดนี้ SanMinifarm ก็สิไปกินสาใหญ่ แต่พอยอดมันก็หกครับนะ เพิ่น มันลงเลิกแล้วนะ มันก็คาไม้คาไหลเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อัดทางไว้ เพราะว่าควายลงนะครับเนาะ ถ้างัวมันกินบ่เป็นหยัง ควายลงไปนอน เพิ่นก็เลยอัดไว้บาดนี้ มันลงบ่ได้ครับนะ ก็เลยนี่ สร้างนี่ SanMinifarm พ้อ สร้างทบพลนี่นะ แต่ว่าเพิ่นบ่มัก นั่นเด้ เพิ่นบ่ค่อยกินครับ เป็นแนวใดบ่รู้ครับนะ อาจจะมีควายมาลงประจำนะ ควายลงประจำเนาะ นี่เฮาก็ใกล้แล้วละ ทวีทรัพย์นี่เนาะ เป็นจั่งใด เนี่ย ใกล้แล้ว ถ้ากำหนดตามมื้อเห็นงัวผู้มาเฝ้าก็อยู่ราวๆ 15 มกรานะครับเนาะ ประมาณ 15 มกรา บรรยากาศเนาะ งัวควายกับคอกกับแลงพุ้น นกเจ้า นกเจ้าบินเจยเจิดพู้นอยู่ไกลๆ พุ้นเนาะ กล้องเฮาบ่ได้ซูมไปพุ้น ลงแล้ว ปื๊ด พุ้นละ อยู่นำฝูงควายพุ้นละ กินน้ำแล้วไคแน่ ตาเพิ่นหิวน้ำ อยู่ขวามือก็มีครับนะ สาวแม่สุนีสูบขึ้นมา แต่เพิ่นเคยมากินนี่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นน่ะลงมาเร็ว หิวน้ำแฮง ลงมาเร็ว ย่างดิ่งมาเลยทางสาธรรมดมพุ้นละ SanMinifarm ก็บ่ได้คิดพ้อนะ SanMinifarm ก็ฟ้าวนำงัวกัน ย้านงัวบ่ได้กินน้ำซะเด้ งัวก็ย่างดิ่งๆ คือกันล่ะ โอ้ย ย่างมาเลยนะ บ่ได้มีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง <laughs> นี่ก็ย่างนำมาเลย โอ้ย มาหิวน้ำอย่างคัก บ่อยากไปกวนเพิ่นนำดอก เพิ่นหิวน้ำเนาะ ดิ่งๆ มาเลยกัน บ่ได้แถว โอ้ย ลืมข้าว ลืมข้าว เห็นบ่ เพิ่นกินน้ำแล้วมันพออยู่ครับเนาะ โอ้ย พอเพียง พอเพียงก็ได้เนาะ พู้นครับ พ่อการ พ่อการควายน้อย เอา อย่างนี้แต่เสียงครับ บ่เห็นดอกครับ พู้น น้อยๆ ดำๆ อยู่ไกลๆ ครับ มันอยู่ไกลกำ โอ้ อยู่กำไกล อยู่ไกลกล้อง โอ้ย กำไกลไกลกล้อง ว่าเสีย ว่าสิถ่ายบรรยากาศคนหล่อนี่ก็ โอ้ย บ่ได้ถ่ายซ้ำปีใหม่แหม บรรยากาศคนหล่อก็อยู่ไกลโพด มาเร็ว มา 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 คำแพง เอ้ย ไปตะเลิดตะเลยบ่เบิ่งหมู่เด่น ไป บรรยากาศเมื่อยจากกัน ประการครับเนาะ เหลืออยู่สองตัวครับ มาลูกไส้ปล่อยไปหลายแล้วเพิ่นเนาะ โอ้ย ดึงนำก็บ่ทันเพิ่นเนาะ <laughs> เลี้ยงน้อยๆแล้วมันจั่งเลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงหลายก็อาจจะลำบากนะ คือSanMinifarmนี่ล่ะ ลำบากแต่ก็จะสู้ ราคาวัวมันน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับเนาะ ราคาวัวน่ากลัวซะเหลือเกิน ช่วงนี้ก็ต้องสู้ไปก่อนครับเนาะ พอสู้ได้ก็สู้ไปก่อนครับ เห็นบ่ ถ้าเพิ่นกินน้ำอิ่มเพิ่นหญ้าหยังก็สาวแล้วครับ ค่ำมานี่สาวหมด สำหรับน้ำตาลนี่บ่ได้สนหยัง น้ำตาลกินหญ้าดีครับ นี่ลูกทวีทรัพย์ นี่ทวีทรัพย์ เหลือแม่เดียวนี่ครับ ได้ลุ้นอยู่นี่ ทวีทรัพย์เฮา ปีนี้ก็สิมาสามเหมือนกันของSanMinifarmนะครับ ปีที่แล้วนี่สามเมียหมดครับนะ แต่ปีนี้นี่ผู้สองแล้วเนาะ มีน้ำปั่นกับพอเพียงนะครับนะ ส่วนน้องสวยก็เป็นของแม่เพิ่นนะครับนะ ของพ่อของแม่ของน้องสาว พุ้น ลงน้ำพุ้นล่ะพุ้น กำพุ้น กำไก่ ไป ก็ดีอยู่ครับนี่ ถือว่ามื้อนี้ <laughs> จังหวะดี ไปเลาะแทงเอียงอยู่หมดมื้อหมดเว็นเนาะ ก็ได้มาโลอยู่ครับ 2 โลอยู่เนาะ ได้ค่าน้ำมันอยู่เนาะ ได้ค่าน้ำมันอยู่ พอเพียงก็เป็นไส้เลื่อนนะครับ แต่ต้องไปบีบขึ้นเพิ่นก็หายอยู่นะครับ เพิ่นก็ตกลงมาคือเก่านะครับนะ ต้องรอเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่แล้วมันสิหุบเข้าบ่หรือเปล่า หรือว่าต้องเย็บนะครับนะ เบิ่งไปก่อนครับเนาะ เพิ่นก็น้อยอยู่ บ่อยากให้ไปซูนเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ไปก่อน เพิ่นก็ยังสุขภาพดีอยู่ครับนะ สำหรับพอเพียงเฮา มันจะอยู่ไกลแต่ก็โอเคอยู่นะครับ กินไปเรื่อยครับนะ บ่ฟ้าวครับ เป็นควายเต็มอยู่ ไปฝูงเดียวไปแล้วครับ แม่ติ๊กไปแล้วนะครับ ฝูงเดียว สายนนท์ก็ไปแล้วเนาะ แกงซาเฮา ตัวนี้เป็นของSanMinifarmนะครับเนาะ แต่ส่วนแม่เพิ่นน่ะ บุญโฮมน่ะ ขายคืนแม่แล้ว <laughs> เอาคืนแม่ไปแล้ว เหลือเอาแต่ลูกสาวเพิ่นไว้ โอ้ อยู่ไกลครับ พุ้น เห็นแต่รถ มีอยู่พุ้น พุ้น ซีโบ ซีเบ้อยู่พุ้น ประกาศพอได้หยอกครับนะ พอได้หยอกได้คุยเล่น เป็นคนเว้านัวหัวม่วนครับ พ่อการนะ เพิ่นบ่ถือโตนะ พอได้ลูกหลานได้หยอกไป ว่ามันม่วน อีสานบ้านเฮาครับนะ โดยประมาณ นี่ปกติมากินนี่ครับนะ แต่มื้อนี้ได้กินแล้ว <laughs> ได้กินแล้ว มื้อนี้น้ำได้กินแล้ว หิวคัก <laughs> ได้กินแล้ว พู้น ฝูงใหญ่มากล่ะครับพู้น อยู่ไกลๆ พู้นครับเนาะ มันก็ ค่อยๆไปจังซี่แหละครับ มีงัวน้อยเนาะ จังหวะดีครับนะ ถ้าจังหวะดีก็ง่ายครับนะ จังหวะบ่ดีก็กลับค่ำหลังหมู่ครับนะ นี่ มื้อนี้ถือว่า ต่อหมู่เร็วนะครับ ต่อหมู่เร็ว ต่อสายหนนมานำก้นสายหนนแค่นั้นเอง เนาะ ปกติสายหนนบ่าย 3 เขาขึ้นแล้วครับเนาะ ก็สิเดินมาฮอดประมาณ 4 โมงกว่าเขาก็ จะเข้าบ้านแล้วนะ นี่ก็ เราๆ 5 โมงนะครับนะ 5 โมงกว่า เนาะ ปะปะปะ ย่างเร็วย่าง ย่างไปเรื่อยๆครับเนาะ ปีใหม่ก็นะ เป็นจั่งใดแน่ครับนะ ฉลองกันโดนบ่ <laughs> SanMinifarm หลุดโซ่ไปมื้อหนึ่งครับ เต็มๆนะ บ่มาบ่ได้ ให้ตาพ่อลาวมาเบิ่งแทนนะครับเนาะ ก็ เป็นธรรมดาครับเนาะ ฉลองกันไป ดูแลสุขภาพกันนำครับนะ แห้งก็หาแนวอยากแนวกินแก้ไปนะ ช่วงนี้ก็ ถือว่าอากาศพอดีนะ สำหรับSanMinifarm เนาะ สำหรับบ้านSanMinifarm ถือว่าอากาศพอดีพอดีนะครับนะ ก็เข้าสู่สภาวะเลี้ยงงัวต่อไปแล้วครับนะ งานฉลองก็น่าจะจบกันแล้วนะครับ ปีใหม่ก็น่าจะ เอาขึ้นได้บ่นะ ปีใหม่เฮาก็น่าจะผ่านไปแล้วละ วันที่ 3 ที่ 4 แล้วนะ เราไม่รวยกันคือเก่านะครับนะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนครับนะ คลิปนี้ก็ จะขอลากันไปก่อนครับนะ บ่ได้พ้อกันโดนนะ ข้าแต่ไปทำธุระอยู่ <laughs> ไปเลาะไปฉลองปีใหม่ มาลุยเอียดคือเก่าแล้วนะ ก็มาเบิ่งงัว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจ เสมอมานะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ